สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เฮ้ย ยิ้ม
สบายดีป่ะลุง
โอ้ย <laughs> บักแสบนี่เนาะ ไผ มีคนเก่งๆ กะสิบ่พอว่าซั่นพี่น้องเอ้ยล่าสุด มาดำนาน้องเติ้นมื้อนี้ เฮาหากันมาแต่ในเมือง หากันมาแต่ในเมืองเลยนี่ อือ หาซื้อแนวกิน ได้แนวกินมาเยอะแยะเลย สองอย่าง <laughs> ปลาทูจบนะ บ่ ไผเอาจักจูบน้ำมาเฮ็ดหยังน่ะ โอ้ยกูเมื่อยเด้ ว่าสิบ่ใส่จักจูบน้ำได้เดะนี่ อิหยังเฮ้ยเอ็งบ่ได้เว้ากับโต เอ็งไม่ได้พูดกับโตเฮ้ย ลูกอีได้เนาะไปนั่งอยู่ในจักน่ะเนาะ หึ ลูกอีตัวใดวะ ลูกหก ลูกหกน่ะฮุบมาทั้งครอบครัวเลยพวกนู้นขี่รถไถพุ่นเข้ามา พี่น้องเอ้ย ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านช่วยเหลือลูกแปดแล้วก็อย่าลืมลูกหกเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไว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 อย่าพากันเล่นซื่อๆ ไปโคนมา ไผนะป้าตัวไอ้นันดำนา โอ้ยนาลุงสิงามกับบาดนี้เลยเด้อ บักนานพี่น้อง มื้อนั้นมันเว้ายากมันบ่ปากบ่ติงแต่มันก็บ่ได้อั่น เหนือมนุษย์คือบัก อรชุนใด อืม
หายเฮ็ดหน้าบ่กุเจนี่บ่
ลูกหกลูกแปด มาแต่เช้าพู้นบ่ เฮ้ย
เอามาจกมาสิกุเจน
มื้ออื่นก็บ่ได้ดำแล้ว มื้ออื่นวันศีลก็พักผ่อน ฮ้วย นั่นแหละจั่งว่า เอ้า เขาคือบ่มาน้อวะ แม่บักขอนี่มาจักโมงเนาะ จั่งแม่นเสียงดัง กูซังเดะ
เสียงดังเจบ่คูดหายนี่นะ เฮ้ยมันมาเจ็ดโมงครึ่งนี่นะ
สะออนมันเด้
นอนยัง
แพตตี้
จะเอาดีๆนะ
แฮปปี้สบายดีปะลุงงามๆเร็วๆ
ออกมาก็มันออกมาแต่เดินนี่มันว่า
มึงดูพี่น้อง หยัง เป็นหยัง เออมีอยู่
เขาบอกเขาบอกไทยผู้คือกับสีดำ
เป็นหยัง มาจมน้ำแจ โอ้ บักดำมันเฮ็ดหยังอยู่บ่มันคือบ่ขุดแจบ่ มันเฮ็ดแม่มันหยังอยู่เหรอ
ก็แม่มันนี่นะด
เบิ่งดูเขาม่วนพี่น้องเอ้ยหมวกก็บ่ใส่เบิ่งดู
ผู้บ่าวไผเด้ผ่าหน้าบอลคุณเจนี่เด้
น้องแพตตี้ ดูสุด
หนาเด้
สุดแพตตี้นะ
หน้าก็บริสุทธิ์เจ
อืม
เดี๋ยวกวนไทยผู้ได้
<coughs> โอ้ย เจ้าคือมาเก่งแท้ลูกหลา ขึ้นมาพี่เฮ้ยมาดามพี่เฮ้ยแฮปปี้ มาพี่ อืม
อุ้ยฟังสิได้ข่าวในเจน
เอาหาระดำอ่ะเฮ้ย นี่เฮ้ย แม่มาคอด เอ็งสั่งให้ตัวมาเอาตอตัวนี้ออกเฮ้ยเดี๋ยวดำใส่นี่
ให้เอายังอันเอาพอโปรตีนนี่
มือตัวเลยเฮ้ย ขวดแล้วแล้ว
ไอ้เคย
ว้าย มันบ่มีหยังเฮ้ย โอ้ย กินน้ำกูจะเบิดเนาะป้าป้าอัน ไปจอกไว้ให้ น้องดามพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี อย่าลืมซัพพอร์ตน้องดามด้วยนะ มันเก่งโพดเก่งโพดไอ้บักดามนี่ เร่งให้มันเสมอในโหลดนั่น เร่งให้มันเสมอแน่ ตะเริ่นตะเริ่นอยู่จักอีหยัง บักหนานก็ดำนาพี่น้องเป็นตาซังอีหลีบักหมามึงเอ้ย อืม <laughs>
ดำหน้าได้ได้ฮะก็ได้สี่ให้เพน
ลูกหกปะทะลูกแปด มันเป็นนำคนดำช้าแหละเฮ้ย เป็นนำโตบ่หาคนมาหั้นแหละหมอ
เจ้าพลาหน้าแปลให้สมองเดียวกันแล้ว
ไผเว้า แปดไร่น่ะมันไร่ขาศอกบ่สู สบายดีป่าลุงงามๆลูกหล่ะน้องแพตตี้
ปากมึงว่าเพียน
อืม เจ้ากินข้าวเช้ากับหยัง หึ โอ้ยต้มมาม่า สิเป็นลมเดะ พี่มาดามพี่ มา ดำเพียงพอนะลงไป ลุงสิถ่ายคลิปนี้ นาน ไปได้จากดำเลยนั่นโอ้ยบักเน่ามึงเอ้ย ดำใช่ไหมแม่แพตตี้
ดำเธอได้แพตตี้
วางลงนี่เฮ้ยกะนะตัวสีหิวไปใส่ สบายดีป่ะลุงงามๆค่ะมาใกล้ๆค่ะเร็วๆ
สบายดีป่าลุง
ขาหน่อยซื้อ ซื้อหยัง เอาผูไปนั่งกัน เข้ากระถือกัน <laughs> เขา เขา
บลบลูกบลบดำใช่เลย
เออดำปากใส่
ดำปักให้มันงามคือของพ่อ
อืม
นี่รับในนี่
พี่น้อง เขากระถือกันไดแพตตี้เนี่ยถือกับยูกิ ถือกับลูกแปด แต่ไอ้แคนน่ะถือกับบักโทนี่ โอ้ย คนมาดีก้านะคนมาดีๆ อย่ามัวตะเลนอย่ามัวตะเลน ดำให้มันถึกลมตีเฮ้ย พี่ดำหันลงสะพูน อย่าไปดำสู่ลมได้ลมบ่ได้ พี่ เจ้าน่ะมาผู้เดียวนะ ในสายว่าสิให้บักดีแท็กมาดำ โอ้ย มันมาทายหาสิแตกยังมือนี่นะบ่ อีหยังนี่มึงหายยังเมื่อกี้นะบ่
ลูกจะเป็นคนไทยเด้อป้า
มึงหายยังอะไรน่ะ โอ้ย
ใครยังลงดำหน้า
อันนี้ได้
พยานเจอ่ะเอา
เห็นผู้ใหญ่เห็ดแล้วก็อยากเฮ็ด สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ตาเหลือไว้เลยเนาะ
ลงไปลงไปลงไปดำเร็วๆไป ถ้าสิลงก็ได้ลง ปลดเกิบแล้วก็ลงไป ลูกอีเน่ามึง ลูกหกกับลูกแปด <coughs> จักโมงแล้ววะ นาน นาน หักคอกล้าลุงมาเดี๋ยวนี้
ดึงขึ้น
นาน
ฟักเลยฟักเลยล้าง
มาเบิดเลย อยู่แต่น้องแนนบ่
โดย น้องแนนเขากะปะลุง ก็เปิดงัวแน่
เออ จักหน่อยงัวตัวเองกินกล้าเบิด
โดย
เมือผัดสิเหลือแต่ตอ แดดเลย หมวกอยู่ไสเบิดซั้นน่ะ คือบ่เอาพากันมาใส่ หึ เอ้า ปกติน่ะทุ่งนี้น่ะเขาสิดำก่อนเราเดะ ปีนี้คือยังบ่เห็นวะ เออ เมาแดดแล้วเด้อบาดนี้เด้อ เริ่มสิบ่เห็นหุ่งแล้ว พี่น้อง น่ะนี่ลูกหกปะทะลูกแปด อืม ดำนาตากแดด สู้สู้แพตตี้ เออ ดำส่ำนั้นแหละลูก ดำส่ำนั้นแหละ ว่าจั่งได้คนมาเพิ่มก็บ่ได้ เพราะมันไปไวไวแหน่ ไปในเมืองหาซื้อกับข้าวหากะมา อื้อ <sighs> มีแต่คนเก่งเก่ง มาดูนี่ แฮปปี้นะน้อยๆ โอ้ ดำนาเฮียงพ่อ ดำนาเฮียงพ่อเฮียงแม่ ป๊าด ตะหว่านปุ๋ยเรียบร้อย เอ้า กำบาดนี้เกิบกู อื้อ เกิบไปก่อน หว่านปุ๋ยเรียบร้อย ปุ๋ยก็จะมากินขาบาดนี้พี่น้องเอ้ย จะมาคัน น้องมึง โอ้ย ชีวิตลูกหกกับลูกแปด พอส่ำกัน บ่ได้มีผู้ใดดีลื่น ลูกหกน่ะบ่มีเรือน แต่มีรถไถ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีนาเฮ็ด แต่บ่มีเรือนอยู่ อยู่เถียงนา ลูกแปด ลูกแปดได้เรือนจากการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ใจดี นามีแต่บ่หลาย บ่มีข้าวกิน ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคนที่ติดตามพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อเจอเจอกันใหม่เด้อ ขอบคุณหลายหลายที่เบิ่งจบคลิป ที่มองเห็นน่ะก็จะเป็นบ้านนาโมงนะพี่น้อง บ้านนาโมง